ค็อปคุยหลังเกม by SpionPOP ลิเวอร์พูลเก็บโมเมนตัมสำคัญ เปิดรังเฉือนราชันชุดขาวเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อศูนย์ สวัสดีครับ ค็อปคุยหลังเกม by SpionPOP นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยหลังเกมที่ ลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดบ้านนะครับทำศึกใหญ่ในในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเกมที่สี่รอบลีกเฟสนะครับ เป็นศึกใหญ่เพราะ ต้อนรับการมาเยือนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ ถ้าไม่นับนัดชิงนะก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ใหญ่มากๆนะครับสำหรับรายการนี้ของลิเวอร์พูลนะครับ และที่สำคัญ ทีมเราเก็บผลการแข่งขันได้และเก็บผลการแข่งขันได้ด้วยฟอร์มที่ดีซะด้วยโอ้โหเดี๋ยววันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในเกมนี้นะครับสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับสิ่งที่ผม เห็นจากเกมนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะนำมาคุยกันนะครับบอกได้เลยว่า มีหลายๆอย่างนะมีสิ่งดีๆเขาเรียกอะไรมีหลายๆอย่างที่เป็นเรื่องราวดีๆแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างนั่นเองนะครับรวมถึงผมจะมาบอกให้ฟังว่า ใคร ที่จะเป็น Man of the Match ในดวงใจของผมสำหรับเกมนี้นะ บอกได้เลยครับว่าเลือกยากมากเพราะเล่นดีหลายคนมากนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอต้องเลือกคนใดคนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันท้ายคลิปนะครับว่าผมจะเลือกใครนะครับผมอ่ะเอาละครับก่อนที่จะไปชมรับชมเนื้อหารับฟังเนื้อหาในคลิปนี้นะครับก็สำหรับใครที่เพิ่งได้มาพบกับช่องผมนะครับเพิ่งได้ดูคลิปผมเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เป็นอาจจะเป็นแฟนบอลหรือเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับ หากดูคลิปแล้วรู้สึกเอ้ยชอบแหละคอนเทนต์อะไรประมาณนี้นะครับเข้าทางดีนะครับก็รบกวนนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับพอวันไหนเนี่ยถ้าผมมีคลิปใหม่ๆคุณก็จะได้เป็นคนกลุ่มแรกๆนะครับที่ได้ รับชมคลิปใหม่จากผมด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะเอาละ เราไปเริ่มกันที่ line up สิบเอ็ด ตัวจริงที่ลงสนามในคืนในเกมที่เจอกับเรอัลมาดริดกันก่อนละกันนะครับก็ สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับประกอบไปด้วยจริงๆนะเอาจริงๆก่อน ถ้าถ้าให้พูดสั้นๆก็คือว่า มันแทบจะถอด line up จากเกมที่เจอแอสตันวิลล่ามาเลยแค่เปลี่ยนตำแหน่งเดียวนะครับ <laughs> แต่ว่าถ้าให้พูดละเอียดเนี่ยก็ประกอบไปด้วยนะครับมามาดัชวิลลี่เป็นผู้รักษาประตูนะครับผม แผง back four เนี่ยกองหลังประกอบไปด้วยแบ็กซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สันนะครับแบ็กขวาคอนอร์แบดลี่คู่เซนเตอร์ยังเป็นคู่เดิมนะครับโคนาเต้และฟานไดส่วนแดนกลางนะครับแดนกลางก็เป็นเซตเดิมจากเกมวิลล่าเลยนะครับกราเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์สบอสไลน์นะครับ แนวรุกแนวรุกเนี่ยมีเอกิติเก้เป็นหน้าเป้าซาร่าเป็นหน้าขวาและที่บอกว่าเปลี่ยนตำแหน่งเดียวเนี่ยก็คือ อ่าเปลี่ยนจากโคดี้กัปโปเป็นฟอเรียนเวียสนะครับที่ลงมาเล่นในตำแหน่งนี้แทนนะครับผมอ่ะโอเค เรื่องของรูปเกมเนี่ยเอาจริงๆนะ เมื่อวานถามว่าลิเวอร์พูลเล่นดีไหม พอพอถามว่าลิเวอร์พูลเล่นดีไหมเนี่ยผมก็บอกได้เลยว่าเออเกมเนี้ยเป็นอีกเกมหนึ่งที่ลิเวอร์พูลทำผลงานได้ค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะครับคือ ใช้คำว่า เล่นดีที่สุด ตั้งแต่เปิดซีซั่นมานัดหนึ่งเลยก็ว่าได้นะเออแล้วที่สำคัญเจอเจอเรอัลมาดริดด้วยไงซึ่งเขาก็เป็นทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์รายการนี้เช่นเดียวกันนะครับก็ แต่คำว่าเล่นดีเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเอ้ยโอ้โหลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นฝ่ายแบบโอ้โหครองบอล เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ กดมาดริดอยู่ในอยู่ในแดนตัวเองแบบมาดริดไม่สามารถบุกขึ้นมาได้เลยไม่ใช่นะครับเล่นดีเนี่ยต้องใช้คำว่าเป็นการเล่นดีในเชิงที่ว่า ต่อกรกันได้อย่าง สูสีและมีประสิทธิภาพนะเออเพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ย เอาจริงๆอ่ะ มีบางช่วง มาดริดเนี่ย เปอร์เซ็นต์ครองบอลเยอะกว่าลิเวอร์พูลด้วยซ้ำนะครับจริงๆก็ถือว่าหลายช่วงเลยแหละในช่วงเวลานะครับแต่เราดูแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่าลิเวอร์พูลเป็นรองขนาดนั้นนะครับเพราะ ถ้าให้สรุปรูปเกมทั้งทั้งทั้งเกมโดยรวมแล้วเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ มันมันก็เป็นเรื่องของการผลัดกันรุกผลัดกันรับ ต่อกรกันได้อย่างสูสีและมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับโดยใช้วิธีการของตัวเองเนี่ยในการแบบผลัดกันเดี๋ยวคนนี้รุกเดี๋ยวทีมนี้รับอะไรเงี้ยตลอดเวลานะครับแต่ว่า มันไม่ได้มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยที่โอ๊ยแบบโดนกดทั้งเกมหรือแบบเป็นรองทั้งเกมสักขนาดนั้นนะครับผมเพียงแต่ว่า ข้อแตกต่างของของเกมนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับซึ่งลิเวอร์พูลทำจุดนี้ได้ดีกว่านะครับ สิ่งที่ลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่า อ่ามันเป็นเรื่องของวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเตรียมตัวมาเตรียมตัวมาค่อนข้างดีนะ อ่าการวางแผนของอาร์เนอร์ สล็อตผมรู้สึกว่าวันนี้เขาทำได้ดีนะครับ สิ่งที่อาร์เนอร์ สล็อตทำเนี่ยหลักๆเลยนะ อ่ามันมีอยู่สองอย่างครับที่เขาเน้นนะครับ เขาจะเน้นเรื่องของ High Block กับ Low Block อืม Mid Block เนี่ยสำหรับเกมนี้เอาจริงๆถือว่าลิเวอร์พูลแทบจะไม่ได้สนใจเรื่อง Mid Block Mid Block หมายถึงว่าเรื่องของการ Overload ผู้เล่น สร้างเกมรับในสนามไอช่วงกลางสนามบริเวณกลางสนามเนาะเออมันจะมี มันจะมีแค่ High Block กับ Low Block เท่านั้นนะครับ High Block Low Block คืออะไร High Block ก็คือการ Pressing สูงนะครับแล้วก็ Low Block ก็คือมีบางจังหวะที่ลงไปตั้งรับลึกนั่นเองนะครับผมซึ่งลิเวอร์พูลเล่นเล่นแค่นี้ เล่นอยู่สองอย่างนะครับสาเหตุที่ผมว่าลิเวอร์พูลเล่นแบบนี้นะโดยที่ว่าไม่สนใจ mid block หรือการ การ pressing หรือการตั้งเกมรับในในช่วงกลางสนามเลยเนี่ย ผมว่า ลิเวอร์พูลอาจจะมองเห็นว่าเออฝั่งมาดริดเนี่ยตัวรุกที่มัน อันตรายจัดจ้านน่ากลัวเนี่ยมันมีอยู่สองคนก็คือวินิซิอุสจูเนียร์กับเอ็มบัปเป้ สองคนนี้มีความ มีความมีความเร็วมีความคล่องตัวนะครับผมทีนี้เนี่ย ลิเวอร์พูลพออ่ะพอลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายตั้งรับ ลิเวอร์พูลก็จะเลือกที่จะลงไปถอยรับ ให้แน่นเลยนะครับให้สองคนเนี้ย ไม่มีพื้นที่ ในการแบบวิ่งกระชากไม่มีพื้นที่เขาเรียกอะไรพื้นที่ด้านหลังของแผง back four ของลิเวอร์พูลให้ได้เล่นกระชาก ให้ได้ใช้ความเร็วในการ speed อะไรมากนักนะครับ แต่พอถึงเวลาที่ ลิเวอร์พูล ใช้ high block เนี่ย ก็เป็นจังหวะที่คืออย่างที่เห็นเนาะมาดริดเนี่ยก็ไม่ใช่ทีมที่ ใช้วิธีการในการโยนบอลโยนบอลโยนบอลโจมตีจากจากหลังมาหน้าไม่ไม่ใช่บอล direct ขนาดนั้น ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ใช้วิธีการเซตบอลจากแดนหลังนะครับจากผู้รักษาประตูมาถึงกองหลังอะไรเงี้ย อันนี้ก็มันมันก็เข้าทางลิเวอร์พูลเหมือนกันคล้ายๆคล้ายๆเกมกับ เกมที่เจอกับวิลล่าเลยนะครับ ลิเวอร์พูลก็จะใช้ความเป็น high block เนี่ยก็คือ pressing สูงเนี่ยเข้าไปกดดันนะครับแล้วก็ได้ผลเยอะด้วยนะได้ผลค่อนค่อนข้างดีด้วยนะครับ สิ่งที่กำลังจะบอกคือเดี๋ยวเดี๋ยวประเด็นต่อไปนะครับประเด็นต่อไปผมจะพูดถึงนักเตะผลงานนักเตะแต่ละคนนะแต่ผมแตะเบาๆกันละกันว่าการที่อาร์เนอร์ สล็อตวางฟลอเรียนเวียตลงมาแทนกักโปในนั้นเนี่ยสำหรับผมอ่ะ ถือว่าได้ผลนะครับ ถือว่าเป็นการวางหมากที่ถูกต้องและได้ประสิทธิภาพพอสมควรเลยนะเออเวียตเป็นคนหนึ่งที่ทำให้แผงหลังของมาดริดป่วนพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวจะบอกอีกทีในประเด็นถัดไปเนาะเออนะครับ ทีนี้จุดตายมันมันเป็นแค่เรื่องของจังหวะเด็ดขาดเท่านั้นเองนะครับแต่ก็ต้องบอกกันว่า เห็นแบบเนี้ย เห็นการต่อสู้กันที่สูสีแบบเนี้ย สุดท้ายแล้วจังหวะจะแจ้งเนี่ยมันกลายเป็นฝั่งลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีกว่านะโดยเฉพาะครึ่งหลังนะครับ และยิ่งช่วงก่อนที่จะได้ประตูขึ้นนำอ่ะ มันเหมือนมีสัญญาณเตือนมาประมาณหนึ่งละ จากการเล่นลูกตั้งเตะของลิเวอร์พูลเข้าไปแล้วก็ ลิเวอร์พูลได้จังหวะ ได้โอกาสทองนะครับในการจะทำประตูเนาะก็ถ้าเห็นจะจะเข้าตาเลยอ่ะ ถ้าถ้าสมมติตั้งแต่ครึ่งแรกอ่ะเราก็เห็นโซบอสไลน์พยายามทำประตูหลายรอบแล้วแล้วก็มีลูกหนึ่งที่เวียตเกือบได้ assist แล้วนะจ่ายเข้ากลางไปนะครับแล้วก็เป็นโซบอสไลน์ที่หลุดไปแต่ยิงไปติดเซฟของคุกตัวนะครับ รวมถึงช่วงครึ่งหลังเนี่ยก่อนที่มาดริดจะเสียประตูเนี่ยลิเวอร์พูลก็มีจังหวะโหม่งจากฟานไดโหม่งจอๆนะเอกิติเก้ได้โหม่งจากเตะมุมอะไรเงี้ยซึ่งไอ้พวกนี้มันเป็นสัญญาณมาเริ่มเป็นสัญญาณมาเรื่อยๆนะครับ มาดริดเนี่ย ถ้าจะใช้คำว่าก่อนเสียประตูโชคดีที่มีกุกตัวก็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 สามารถใช้คำนี้ได้นะเพราะผมคิดว่าถ้าไม่ใช่ผู้รักษาประตูระดับ ตีโบกุกตัว ผมว่าเอาจริงๆลิเวอร์พูลน่าจะได้ประมาณ สองสาม ลูกละอืมก่อนที่จะได้ก่อนก่อนที่จะมาได้จากลูกโหม่งของแม็กอลิสเตอร์เนาะเออนี่แหละครับคือคือการมีผู้รักษาประตูระดับโลกอยู่ในทีมเนาะ แม้แม้คูตัวก็ไม่ใช่เป็นผู้รักษาประตูที่จะใช้เท้าได้ดีนะครับก็แต่ว่าอันนี้เขาเขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาก็สามารถเป็นระดับโลกได้ด้วยการ สามารถปกป้องป้องกันทีมไม่ให้เสียประตูในจังหวะสำคัญได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ยังคิดอยู่นะว่าเฮ้ยมามาดาชวิลี่มันใช้เท้าไม่ดงไม่ดีอะไรงี้แม่งมันจะไหวปะวะนู่นนั่นนี่ อยากให้มองอีกมุมครับว่า คือเราเราเราคงไม่สามารถเอามามาดาชวิลี่อ่ะ ไม่รู้นะอนาคตอาจจะไม่สามารถให้เขาเนี่ยใช้เท้าได้เก่งเท่าอาริซอนได้ขนาดนั้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับแต่ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นข้อดีของมามาดาชวิลี่คือเขาก็มีจังหวะ shot stopper ที่ดีเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้อาจจะต้อง develop เรื่องของ เวลาโดนหนึ่งต่อหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับให้มันมีความแบบทันเกมมากขึ้นทันกองหน้าคู่แข่งมากขึ้นสามารถแบบวิ่งออกมาบล็อกบล็อกลูกยิงได้ทันอะไรประมาณนี้เนาะผมว่าก็มีแววที่ มีแววนะมีแววที่จะสามารถไปถึงขั้นแบบว่าเออสามารถ เขาเรียกอะไรเป็นผู้รักษาประตูระดับแนวหน้าของโลกได้เช่นกันนะครับอ่ะแต่ตอนนี้ก็มี shot stopper ที่ดีละก็ถือว่าอยู่ในช่วงพัฒนาในส่วนอื่นๆละกันนะครับผมนะครับอ่า นั่นแหละสิ่งที่สิ่งที่ยังทำให้มาดริดยังคง ยังคงอยู่ในเกมอยู่ก็เป็นทีโบคูตัวนะครับจนกระทั่งแม็กอาลิสเตอร์โหม่งพังประตูเข้าไปนะก็หลังจากนั้นเนี่ย ลิเวอร์พูลบอลทุกอย่างมันก็เริ่มเข้าทางลิเวอร์พูลแต่ มันก็ไม่ได้หมายความว่าลิเวอร์พูลจะตั้งรับอุดซะทีเดียวนะครับ ลิเวอร์พูลก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะครับและที่สำคัญที่ชอบมากก็คือว่า วันนี้เนี่ย energy ของลิเวอร์พูลหรือ attitude ของลิเวอร์พูล ก็เป็นคล้ายๆกับเกมที่เจอกับแอสตันวิลล่ารวมถึงเป็นเหมือนทีมเดิมจากซีซั่นที่แล้วนะเออ มันเหมือนประมาณว่า <laughs> พอดูแล้วเนี่ยคือตอนนี้เกมเจอกับวิลล่ากับมาดริดเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า เออนี่แหละลิเวอร์พูลที่เราคุ้นเคยที่แบบดูแล้วมันรู้สึกว่า มันลงล็อกมันลงแก๊ปผู้เล่นก็เล่นได้อย่างเป็นธรรมชาติไม่ไม่รู้สึกฝืนอะไรเงี้ย <laughs> แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าเอาแล้วไอ้หกเจ็ดนัดก่อนหน้านั้นมันเหมือนแบบ หายไปทำอะไรกันมา <laughs> เออเหมือนเอ๊ะแวะไปมึงแวะไปไหนกันมาเนี่ยเออมึงไปไปหาอะไรทำกันเหรออะไรเงี้ยแบบหาอะไรแปลกๆทำกันหรือเปล่าทำไมถึงไม่กลับเข้าฝั่งกันสักทีเนาะเออมันก็เลยเป็นอีกเหตุที่ทำให้ผมรู้สึกว่า เออ นี่แหละมันได้ผลการแข่งขันที่ดีไม่พอนะ เรายังได้บรรยากาศ ที่ดีกลับมาด้วยนะครับได้โมเมนตัมที่ดีได้ความมั่นใจที่ดีกลับมาด้วยเช่นกันนะครับผมก็ เอาเป็นว่า ในช่วงนี้เนี่ย อาร์เนอร์ชล็อตเนี่ย เอ่อ อย่าพึ่งถ้าถ้าสมมุติว่าเห็นแล้วว่าเออ ถ้าแบบเอ้ย จะปรับแบบ ปรับสุดโต่งเลยมันมันยังไม่ได้ ก็อาจจะใช้วิธีนี้ไปก่อนก็ได้ครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะยังไงก็แบบเกาะ ดี เอ็น เอ ความเป็นลิเวอร์พูลเหมือนเดิมไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพอ พอถึงเวลามันเอ้ยมันเริ่ม เขาเรียกว่าอะไรระบบใหม่มันเริ่มค่อยๆเข้าซึมซับนักเตะแล้ว อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีก็ได้นะครับผมตอนนี้ยังไงซะก็เก็บ ผลการแข่งขันเก็บโมเมนตัมเก็บบรรยากาศ ไปก่อนแล้วกันนะครับผมอ่านั่นเป็นประเด็นแรกนะในส่วนของภาพรวมนะครับอีกประเด็นหนึ่งเป็นเรื่องของนักเตะนักเตะที่ อ่าผมรู้สึกว่าเมื่อคืนอ่ะผมชอบมากๆนะเออผมชอบมากๆรู้สึกเข้าตาเลยนะครับจริงๆต้องบอกก่อนว่า เล่นดีกันหลายคน เล่นดีกันหลายคนนะครับเกือบทุกคนเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่ามีอยู่สองคนที่เมื่อคืนผมชอบมากนะครับชอบจริงๆนะครับ คนแรกก็คือคอนอร์แบดลีย์นะครับแล้วก็อีกคนก็คือฟลอเรียนเวียตนะครับผมอ่ะ คนแรกคอนอร์แบดลีย์เนี่ยจริงๆมองไม่ยากและผมเชื่อว่าแฟนหงหลายคนที่ดู การถ่ายทอดสดดูเกมเมื่อคืนเนี่ย เห็นไม่ยากเลยครับว่าทำไม ผมถึงชอบ <laughs> วินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยเมื่อคืนเอาจริงๆนะ เหมือนโดนเก็บเข้ากระเป๋าอะเหมือนหายไปไหนไม่รู้ <laughs> นะครับโดนคอนอร์แบดลีย์เนี่ยตามเก็บตามสกัดตามทำทุกอย่างนะครับทำให้ความอันตรายของวินิซิอุสหายไปแทบจะ แทบจะปลิดทิ้งเลยอะแทบจะทำอันตรายอ่าเขาเรียกอะไรทำอันตรายใดๆไม่ได้เลยผมยังพยายามนึกอยู่นะว่า ทั้งเกมวินิซิอุสมีจังหวะยิงแบบอันตรายจริงๆอ่ะกี่ครั้งผมนึกไม่ออกเลยนะหรือ มีจังหวะที่แบบสามารถสร้างโอกาสทองหน้าหวาดเสียวอะ ได้ทั้งหมดกี่ครั้งเออผมว่า อย่างมากไม่เกินสองครั้งอืมนะแต่ผมจำไม่ได้แต่ถ้า ยิงเพื่อทำประตูเนี่ยผมคิดว่าไม่มีเลยนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าการทำงานที่ ที่ค่อนข้างดีของคอนอร์แบดลีย์นะครับสิ่งที่น่าสนใจสำหรับคอนอร์แบดลีย์ก็คือ สองปีที่เราเจอมาดริดในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทั้งสองปีเนี่ย แบดลีย์เล่นดีมากเล่นดีทั้งสองเกมเลยนะ เมื่อ เกมล่าสุดเก็บวินิซิอุสจูเนียร์เนาะเข้ากระเป๋า ซีซั่นที่แล้วหากใครจำกันได้นะแบดลีย์ ปะทะ ตัวต่อตัวกับเอ็มบัปเป้บ่อยมากนะครับ และเป็นคนที่ทำให้ เอ็มบัปเป้โชว์ฟอร์มไม่ออกโดนเก็บเข้ากระเป๋าอีกคนนะครับโอ้โห สองปีสามารถเก็บสตาร์ดังจาก ราชันชุดขาวได้สองคนนะครับตัวตัวอันตรายเลยนะ ถือว่าทำผลงานได้ดีทีเดียวนะครับก็ เอ่อมันไม่ได้แค่เป็นเรื่องเกมรับอะ หลายๆครั้งเห็นจังหวะเห็นป่ะแบบ พอได้บอลแย่งบอลกลับมาแล้วแบดลี่ transition บอลกลับมาเป็นเกมรุก ก็ยังสามารถเอาตัวรอดจากการแบบพยายามแย่งบอลกลับคืนของวินิซิอุสจูเนียร์ได้เช่นกันนะครับ อันเนี้ย เข้าตากรรมการมากเมื่อคืนนะเออแบดลี่เล่นดีมากนะครับนั่นก็เป็นเหตุผลนะครับข้อแรกอ่าคนแรกที่ผมรู้สึกชอบนะนักเตะที่ผมรู้สึกชอบในเกมเมื่อคืนมากนะครับผม อ่า ก็ได้แต่หวังว่า <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าหรือว่าเกมถัดๆไปเนี่ยไม่ว่าเจอใครเราควรจะสะกดจิตให้แบดลี่เห็นว่าเฮ้ยแกกำลังสู้กับมาดริดอยู่นะเรอัลมาดริดอยู่ <laughs> ให้ให้แบดลี่ไม่ว่าเจอใครเนี่ยก็ให้มองหน้าฝั่งตรงข้ามเป็นวินิซิอุสเป็นเอ็มบัปเป้ <laughs> นะครับผมอ่ะนั่นเป็นเรื่องของแบดลี่นะครับ อีกคนหนึ่งฟอร์เรียนเวียตนะครับฟอร์เรียนเวียตเมื่อคืนเนี่ยโอเคแหละ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยฟอร์เรียนเวียตเมื่อคืนไม่ได้ทำประตูได้นะแล้วก็ไม่ได้มีลูกแอสซิสต์ด้วยทำไมผมถึงชอบมากๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่าการมีฟอร์เรนเวียตในเกมเมื่อคืนเนี่ย ช่วยทีมเราได้เยอะมากนะครับต่อให้เจ้าตัว จะไม่ได้มีประตูหรือแอสซิสต์ก็ตามเกือบมีแอสซิสต์แล้วนะแต่ว่า ก็ต้อง ชื่นชมตัวเนาะลูกนั้นเซฟลูกยิงของโซบอสไลได้ฟอร์เรนเวียตเนี่ยเมื่อคืนลงมาเล่นเป็นบริเวณหน้าซ้ายเนาะแทนกักโปนะครับ สิ่งที่ฟอร์เรนเวียตทำอะไรแล้วผมชอบมาก ก็คือการ เข้า pressing การเข้าแบบเขาเรียกเหมือนเล่นเกมรับตั้งแต่ ตั้งแต่ ไม่มีบอลอะตั้งแต่เริ่มอะเข้าบีบแดนหลังของมาดริดนะครับการเข้าไปแย่งบอลเข้าปะทะจังหวะปะทะจังหวะแย่งบอลต่างๆแล้วก็การเชื่อมเกมเพื่อนนะครับฟอร์เรนเวียตเนี่ยเราไม่เราไม่สงสัยอยู่แล้วในการเชื่อมเกมระหว่างทีมเนาะระหว่างเพื่อนร่วมทีมเนี่ยคือฟอร์เรนเวียตเป็นคนที่ มีความสามารถในการแบบสามารถเชื่อมเกมกับเพื่อนๆได้อยู่แล้วนะครับแต่เมื่อคืนสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือ วิธีการเล่นเกมรับตั้งแต่แดนบนของฟอร์เรนเวียตอ่ะ ผมรู้สึกชอบมากนะเออ จังหวะที่เข้าตากรรมการที่สุดก็ที่ไปเบียดแย่งบอลจากดีนเฮาเซนมา บริเวณเส้นหลังเนาะเออแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งเนี่ย อีกจังหวะหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะที่เหมือนประมาณว่าใครนะ อาดากูแลปะที่ เข้าใจว่าบอลจะออกข้างแล้วอะ แล้วเหมือนปล่อยอะเหมือนวิ่งเหยาะๆแล้วเวียดมาจากข้างหลังอะเวียดวิ่งแซงมามาเอาบอลไม่ให้บอลออกข้างแล้วเล่นทำให้ทีมเล่นต่อได้ เออความขยันความมุ่งมั่นของฟอร์เรนเวียตเมื่อคืนนะครับทำให้ แผงเกมรับของ มาดริด เล่นลำบากมากนะครับเล่นลำบากจริงๆมันลำบากถึงขั้นที่ว่า มาดริด เกมฝั่งขวาของมาดริดอะ แทบไม่สามารถเติมเกมรุกกันได้เลยนะเออ คือกลายเป็นว่าการเข้าบทบี้ของฟอร์เรนเวียตมันทำให้กราบขวาของฝั่งมาดริดความอันตรายของกราบขวาเนี่ย แทบจะหายไปเลยนะครับ คือมาดริดไม่สามารถเซตเกมรุกตั้งแต่แดนหลังในช่วงกราบขวาของตัวเองได้นะครับเพราะฟอร์เรนเวียตเนี่ยวิ่งเข้าไป pressing วิ่งเข้าไปบี้เข้าไปถึงตัวตลอดนะนะครับผม นั่นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เมื่อคืนผมดูแล้วผมรู้สึกว่าโอ้โห และที่สำคัญนะเอาจริงๆต่อให้ไม่มีแอสซิสต์กับการทำประตูนะมาดูสถิติย้อนหลังไอมาดูพวกสถิติที่เขาเก็บกันนะครับ สรุปว่าเมื่อคืนฟลอเรนเวียต เป็นเป็นคนที่สามารถสร้างโอกาสทองให้ทีมได้มากที่สุดถึงห้าครั้งนะ เออ แต่ติดแค่ว่ามันไม่มีประตูหรือไม่มีแอสซิสต์แค่นั้นเองนะครับแต่ว่าการสร้างโอกาสทองสร้างสรรค์โอกาสทองฟลอเรนเวียตทำได้เยอะสุดในทีมนะครับห้าครั้ง นะครับโอ้โห เราเห็นเราเห็นจุดเด่นในเรื่องเข้าไปเล่นเกมรับตั้งแต่แดนสูงเนาะ แล้วพอแบบมาดูสถิติทีหลังอีกทีเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ย เอาจริงๆนะ ถ้าไม่นับแค่ประตูกับแอสซิสต์นี่ก็ก็คือแบบ <laughs> ก็คือแล้วเจอมาดริดนะเออเจอทีมมาดริดด้วยนะไม่ได้เจอทีมแบบไก่กาทั่วไปนะครับดังนั้นเนี่ย เมื่อคืนเนี่ยสำหรับผมอะฟลอเรนเวียตถือว่าเป็นอีกคนที่ผม ชอบมากพอสมควรนะครับเราจะไปดูคะแนนนักเตะรายบุคคลกันครับจากเว็บ WhoScored ว่า เขาให้ใครเท่าไหร่กันบ้างนะครับสำหรับเกมนี้เป็นเกมที่เล่นได้ดีกันจริงๆนะครับอ่ะเว็บ WhoScored อ่าเว็บ WhoScored นะครับขึ้นขึ้นมาแล้วนะครับเว็บ WhoScored บอกว่าเมื่อคืนลิเวอร์พูลยืน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมแต่ผมก็ยังรู้สึกเหมือนยืน สี่ สาม สาม เหมือนเกมวิลล่านะเออมันมันเหมือนแบบ กลับไปเล่นแบบคล้ายๆซีซั่นที่แล้วอะเออนะครับผมอ่ะ เริ่มกันที่มามาดัชวิลลี่นะครับได้คะแนนไป หกจุดหก นั่นเองนะครับผมก็ ถือว่าอ่ามีลูกเซฟไหมก็มีบ้างแต่ว่า ไม่ค่อยมีจังหวะอันตรายเท่าไหร่เพราะการเล่น low block ของลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถลดความอันตรายของมาดริดได้เยอะมากนั่นเองนะครับผมอ่ะแผงหลังสี่คนนะครับโรเบอร์สันเล่นได้อ่าได้คะแนน เจ็ดจุดศูนย์ อ่าแบดลี่ เจ็ดจุดห้า เลยนะโอ้โหสูงมากนะครับสูงจริงๆนะครับ คู่เซนเตอร์ หกจุดเก้า โคนาเต้นะครับ หกจุดห้า ฟานไดโคนาเต้เมื่อคืนก็เล่นดีนะ ถือว่าเล่นดีเหมือนกันเหมือนได้ buff อะไรไม่รู้บางอย่าง <laughs> เจอมาดริดมั้งเจอมาดริดที่เป็นข่าวกันอยู่นะครับก็เหมือนได้ buff ทำให้ตัวเองเล่นดีขึ้นเล่นเก่งขึ้น <laughs> แต่แต่เมื่อคืนเล่นดีจริงนะครับเล่นดีจริงโคนาเต้นะครับอ่ากองกลางนะครับ กราเฟนแบกได้ไป หกจุดเก้า นะครับแม็กอาลิสเตอร์ได้ไป เจ็ดจุดเจ็ดจุดแปด เลยนะเพราะว่าทำประตูได้ด้วยนะครับผมแต่ก็ได้ใบเหลืองมาใบหนึ่งนะครับแล้วก็โซบอสไลได้ไป เจ็ดจุดแปด เพราะได้แอสซิสต์เนาะจังหวะแอสซิสต์ลูกฟรีคิกนะครับ ส่วนอ่าฟอเรนเวียตได้ไป เจ็ดจุดสาม ซาร่าได้ไป เจ็ดจุดสี่ เอกิติเก้ได้ไป หกจุดห้า ลืมพูดถึงซาร่าเหมือนกันซาร่าเมื่อคืนก็เล่นดีนะครับเมื่อคืนเป็นอีกคนที่ ก็คือเล่นแบบเขาเรียกอะไรเล่นเล่นดีมากๆทั้งจังหวะบอลจังหวะหนึ่งทั้งการแบบว่าสร้างความอันตรายในเกมรุกนะครับอืมพูดง่ายๆเมื่อคืนเล่นดีหลายคนนะครับผมอ่ะทีนี้มันมันยังมีของในส่วนของ ตัวสำรองเนาะตัวสำรองเนี่ย ก็ ทางเคอร์ติสโจนนะครับลงมาเนี่ยได้ไป หกจุดหนึ่ง นะครับกักโปลงมาได้ไป หกจุดหนึ่ง เคียซ่าได้ หกจุดหนึ่ง เคอร์เคส ได้ หกจุดศูนย์ นะครับอันนี้คือเป็นฝั่งตัวสำรองที่ ทีมที่ฝั่งอ่าลิเวอร์พูลส่งลงมานั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้ แล้ว Man of the Match อ่ะของ WhoScored เขา เขาน่าจะให้ใครอ่ะน่าจะให้แม็กอลิสเตอร์มั้งเออถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้ว Man of the Match ของผมเป็นใครในเกมนี้ผมให้ใครนะครับ ถ้าใครฟังคลิปนี้มาก็จะทราบแล้วว่ามันมีแคนดิเดตอยู่สองคนแน่ๆ <laughs> นะครับมันมีอยู่สองคนนั่นแหละที่ผมพูดถึงนะก็คือแบดลี่กับเวียสนะครับ สุดท้ายแล้วเมื่อคืนเนี่ย โอ้โหมันเลือกยากมากนะแต่สุดท้ายถ้าต้องเลือกจริงๆคนเดียวเมื่อคืนผมขอเลือกคอนอร์แบดลี่แล้วกันนะครับเป็น Man of the Match ในดวงใจผมนะ เออทุกคนเล่นดี แทบทุกคนเลยครับแต่ว่าสิ่งที่แบดลี่ทำเนี่ย มันช่วยทีมได้เยอะมากๆนะครับ มันเป็นสิ่งที่ เราก็ไม่ได้คาดหวังสูงขนาดนี้จากแบดลี่ได้นะครับมันมันเป็นสิ่งที่ว่าเอ้ยถ้าเขาทำได้มาตรฐานระดับหนึ่งอ่ะมันก็โอเคละ แต่สิ่งที่เขาทำคือมันเกินมาตรฐานที่เราคาดหวังไปเยอะมากนะครับทำได้ดีมากๆจนกระทั่งวินิซิอุสเนี่ยซึ่งเอาจริงๆวินิซิอุสนี่คือตัวแสบลิเวอร์พูลคนหนึ่งเลยนะเออมักจะทำผลงานได้ดีกับลิเวอร์พูลนะครับถ้าใครจำกันได้ที่แสบสุดก็คือยิงนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นแหละนะครับ ในในในการเจอนัดชิงครั้งล่าสุดว่าปีไหนนะ ปีที่ลิเวอร์พูลเหมือนจะลุ้นสี่แชมป์อะแล้วสุดท้ายได้แค่สองแชมป์นะครับนั่นแหละครับก็เป็นวินิซิอุสจูเนียร์นะครับที่ตัวแสบของเรานะครับ ถ้าใครจำถ้าถ้าใครจำกันได้ที่ไปชิงกันที่ฝรั่งเศสอะแล้วลิเวอร์พูลยิงกี่ลูกไม่รู้อะแต่แบบกุ๊กตัวเซฟได้หมด <laughs> เอาจริงเมื่อคืนแอบแวบเข้ามาเหมือนกันนะตอนเจอกุ๊กตัวเซฟหลายลูกอะนี่แอบคิดเหมือนกันละชิบหายแล้วนี่จะย้อนรอยนัดชิงเกมนั้นปะเนี่ย <laughs> นะครับอ่ะแต่สุดท้ายลิเวอร์พูลก็เก็บผลการแข่งขันได้นั่นเองนะครับผมก็ แบดลี่อีกอย่างหนึ่งที่ผมให้เป็น Man of the Match เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับ นี่เป็นปีที่สอง ที่เจอมาดริด แล้วเขาเจอ ผู้เล่นที่แบบระดับโลก คนที่สองแล้วนะ คนแรกคือเอ็มบัปเป้เมื่อซีซั่นที่แล้ว เขาสามารถจัดการเอ็มบัปเป้ได้เด็ดขาดเออเอ็มบัปเป้หายกลีบเมฆไปเลยหายเข้ากลีบเมฆไปเลย มาซีซั่นนี้เจอวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ ก็ยังสามารถเอาชนะนะครับยังสามารถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเก็บวินิซิอุสจูเนียร์ไม่ให้สามารถสร้างความอันตรายใดๆให้กับทีมได้นะครับผมรวมถึง รวมถึง สามารถ ยังมีจังหวะที่เขาเรียกว่าอะไรขึ้นเกมสวยๆจังหวะดีๆด้วยนะคือแบดลี่อ่ะเป็นแบ็คที่ ชอบเติมเกมรุกอยู่ละเมื่อคืนมีอีกอย่างนึงที่ผมชอบมากคือ แบดลี่เนี่ยไม่ได้เติมเกมรุกแบบ เติมแบบเขาเรียกเติมเฝือ <laughs> จะใช้คำไหนดีแบบเติมเติมเติมเยอะเกินอ่ะคือเขาเติมทุกครั้งที่มีจังหวะที่ดีและเติมในจังหวะที่ถูกต้องด้วยนะเออเติมสวยด้วยนะครับอืมก็มีมีส่วนช่วยเกมรับและเกมรุกของทีมนะครับทำให้ทีมสามารถ โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับผมนั่นก็เลยเป็นสาเหตุคอนอร์แบดลี่เป็น Man of the Match ในเกมนี้นะครับเอาละครับนั่นก็เป็นทั้งหมดใน คลิปคุยหลังเกม เจอเรอัลมาดริดนะครับก็ใครที่รับชมคลิปนี้แล้ว มีความคิดเห็นยังไงนะครับอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยอาจจะมีมุมที่ผมอาจจะมองไม่เห็นนะครับก็สามารถแชร์เป็นไอเดียมาคุยกันได้นะครับว่าเฮ้ยมันมีจุดนั้นจุดนี้น่าสนใจมากเลยนะครับมันมีตรงนั้นตรงนี้ยังต้องปรับปรุงนะทีมยังต้องดูจุดนี้ให้ดีก็เขียนมาคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เช่นเคยนะครับผมแล้วก็ ใครนะครับที่เพิ่งเข้ามาพบกับช่องผมเป็นครั้งแรกเนาะได้ดูคลิปผมเป็นครั้งแรกเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าเออ คลิปอะไรแบบนี้คอนเทนต์อะไรแบบนี้ ชอบถูกจริตดี <laughs> ก็สามารถนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมได้นะครับรวมถึงเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยคุณก็จะได้รับชมคลิปใหม่จากช่องผมก่อนใครเช่นกันนะครับผม เอาละครับนั่นก็คือทั้งหมดของคลิปคุยหลังเกมในวันนี้นะครับผมสำหรับในเกมถัดไปนะครับลิเวอร์พูลก็ยังต้องทำศึกใหญ่ศึกหนัก เหมือนเคยนะ <laughs> นะครับก่อนจะเบรก FIFA Day ด้วยนะครับเป็นเกมก่อนเบรกทีมชาตินะครับ ลิเวอร์พูลต้องออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมคู่แข่งนะครับที่ลุ้นแชมป์แข่งกันลุ้นแชมป์โดยตรงนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ลิเวอร์พูลในวันที่ เริ่มจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นนะครับเก็บผลการแข่งขันได้มีโมเมนตัมที่ดีขึ้น เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมสุดสัปดาห์นี้เนี่ย ผลและรูปแบบ ของเกมเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับผมตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและทุกการติดตามนะครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ